โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับใน GAP RANDOM นะฮะมาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ map Control Army นะฮะวันนี้ผมจะพามาสอนวิธีการรับ Shield Power นะครับแล้วก็ไม้กายสิทธิ์ damage 300 ที่ ไม่สามารถหาซื้อได้นะครับ เราจะต้องไปตีบอสเท่านั้นนะครับซึ่งวิธีการตีบอสเราจะต้องไปที่ ทะเลทรายนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่มี warp เนาะผมจะไม่ warp ไปแล้วกันเดี๋ยวผมวิ่งไปให้ดูว่าไปทางไหนนะครับ เราผ่านป่านี้มาเนาะแล้วก็วิ่งนะครับ วิ่งตรงมานะฮะ ก็จะเจอทะเลทรายนะครับ วิ่งเข้ามาเลยนะ แล้วก็ตรงไปที่ เห็นพีระมิดตรงนี้ไหมนะฮะเราเข้าไปที่พีระมิดนะฮะ พอเข้ามาแล้วเราจะเจอบอสอียิปต์นะครับ1ตัวนะครับ วิธีการได้คือเราจะต้องฆ่ามันไปเรื่อยๆนะครับฆ่าไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะ drop ไม้กายสิทธิ์กับ Healing Power ซึ่งไม้กายสิทธิ์จะ drop ไวกว่านะครับฆ่าประมาณ 20-30 ตัวก็น่าจะได้แล้วนะ เพราะว่าผมเองก็ฆ่าประมาณนั้นผมก็ได้มานะครับสำหรับไม้ส่วน Shield Power เนี่ยนานหน่อยนะครับ ต้องฆ่ามันประมาณ 70-80 ครั้งอะนะครับ ผมฆ่าไปประมาณ นั่นแหละนะครับ70ครั้งผมก็ได้Shield Power ซึ่ง Shield Power จะทำให้กองทัพเราเป็นอมตะนะครับ ประมาณ 5-6 วินะครับเนี่ยกดนะตอนนี้ก็บอสก็จะตีเราไม่เข้านะครับสำหรับ Shield Power นะเป็นของที่ดีมากๆนะฮะ